สวัสดีค่ะ Toyota Vigo Cab นะคะ รถปี 09 ค่ะ ราคา 169,000 บาท เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ ขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปได้ค่ะทุกท่าน เอกสารมีครบพร้อมโอนเลยค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ แอร์เย็นค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ รถคันนี้อยู่แถวลาดกระบังค่ะทุกท่าน 169,000 บาท ราคานี้เป็นราคาตัดสดนะคะ สนใจติดต่อดูรถทดลองขับกันก่อนค่ะ ติดต่อโทรหาผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ Toyota Vigo นะคะ อะไหล่หาง่ายค่ะทุกท่าน รถพร้อมใช้ด้วย สภาพยังสวยค่ะ สีสันก็ดูดี ล้อแม็กสวยครบชุดนะคะ เกียร์ธรรมดาเชื้อเพลิงเป็นน้ำมันดีเซลค่ะ ขับขี่สบายค่ะทุกท่าน ประกอบอาชีพก็ได้ ค้าขายก็ได้ หรือว่าจะไปเข้าไร่เข้าสวนขนของได้หมดเลยนะคะ สนใจติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ เพราะแอดมินก็เพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ชมกันเท่านั้น สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ